กว่า
ฮะ ฝันว่าผีเอากางเกงมาให้ว่าซั่น เกงยีน
ผี
อือ
เอา
ผีวัดผีไหนผี
ฮะผีวัดป่า
โอ้วันนี้ได้แล้วไปทิดเบ็ดมา
ใช่ ใช่
ผีเอาอะไรมาให้นะ
เอากางเกงยีนมาให้
เกงยีนอะไร
ใช่รีวายวะไอ้นั่นน่ะ
กาง
อุ้ยเก่งรีไว้
กางเกงยีนรีวายเขาเอิ้นอีหยังล่ะยาย
เกงยีนยีนรีวายนะ
เออ เออ
ไอ้ริมแดงห้าศูนย์หนึ่งนะ
เออ
เออ
ใช่
อืม
บอกแบบนี้คนหูทั้งประเทศเลย
กางเกงยีน
กางเกงยีน
บ่แม่นอยากได้กางเกงบ่
บัวเอามาให้
โอ้เพิ่นเอามาให้
ผีเอามาให้
เออ
ผีเอากางเกงยีนรีวายมาให้
ได้
อืม
เอากางเกงมาให้
อ่า
ป้าผีหยังคือพัฒนาแต่
แสดงว่า
เออผีใส่รีวายเลยนะ
โอ้
เออ
เออ
โอ้ป้าผีวัดป่านะ
เอาเอามาให้แล้วก็จับตรงป้ายอ่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง
บ่
เอา
เออ
ป้ายกางเกงยีนนะนะ
จับ ใช่ แล้วก็ทำแบบจับตรงเนี้ยแบบเหมือนเอามือชี้ตรงป้ายอ่ะ
เออ
มือชี้ไปตรงป้ายอ่ะ
กับมือสี่
ห้าศูนย์หนึ่ง
ได้ห้าศูนย์หนึ่ง
กางเกง ทางเดียว
เนี่ย
อ่าตัวกางเกงยีนรีวายหาศูนย์หนึ่ง ยิบกางเกงมาให้
เนี่ย
ได้แท้งวดนี้
งวดเบิ่งนึงได้ตัวใดก่อน
ฮะเมื่อวันหนึ่งนี่
ยี่ห้องบอก
เมื่อวันหนึ่งนี่หกแปดเจ็ด จะกลับเล่นเอาหมดว่างันจะได้แปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม เออเอองวดนี้เพิ่นเลยเอากางเกงยีนรีวายมาให้
แม่นครับ
รีวายก็คือ
ขอบแดง
ขอบแดง
ห้า
ห้าศูนย์หนึ่งพี่น้องป๊าด
รีวายหาศูนย์หนึ่ง
เออ
ตักบอก
คักขนาดเลยผีวัดป่า
ล่ำบอกตองหวดเลย
เออบอกต่องวดผม
กางเกงยีนจับยกขึ้นในเบิ้งซื่อๆเนี่ย
ก็ถือยางมาให้คือยังแบบยางเขายางเขามา ก็ถือยางเอาออกมาให้
อืม
เอาก็สั่นแล้วก็มือสี
อืมสี่ใส่ไปหาศูนย์หนึ่ง
ป้ายกางเกงยีนรีวายเนี่ย
เนี่ย
ห้าศูนย์หนึ่ง โอ้งามอยู่ดีเนาะ
งามแล้วเนาะเก่งยีนรีไวหาศูนย์หนึ่งสมัยตะกี้ฮิตคักคือหยังอะ
กางเกงแบบพวกมันกางเกงเก่าเลยแบบกางเกงใหม่เลย
เออ
เนี่ย
ผีเอามาให้เนี่ย
เออ
แต่ว่าแต่ผีโบราณนี่บ่รู้จักเด้เนาะ มันสิรู้บ่
เออแสดงว่าเป็นผีสมัยใหม่
อืม
อุ้ยแต่ว่ารีไวน่ะมีมาแตะโดนแห้งแล้วเด้อ
อืมเนาะ
เออ
กางเกงยีนรีวาย
มันโอ้จะโดดเตะมาได้ที่ว่ามันสิบปีแล้วบ่
โอ้ยอย่าว่าสิบเลยตั้งแต่สมัยใดแล้วลียีนรีไวหาศูนย์หนึ่งน่ะ
อ่า
หาศูนย์หนึ่งก็นี่สี่ใส่จับมาให้เกิดแล้วครับที่หาสี่ใส่ป้าย
เออ
สี่จังไดก่อน
จับแบบเนี้ยแล้วจะเอามือสี่ใส่ป้ายมือสี่ใส่ป้ายแล้ว
อืม
เลขอยู่ป้ายมันห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
พี่น้อง
ขอบแดงห้าศูนย์หนึ่ง
เอาตัวเลขมาเบิ่งเนี่ยเขียน เขียนแล้วไปผู้เขียนนะ